ท่องเที่ยวไทยไปกับ Army Land วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากค่ะ ซึ่งจุดที่เรายืนอยู่ขณะนี้นะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนราชดำเนิน แขวงบางขุนพรหม เขตพระนคร กรุงเทพมหานครค่ะ
กับผมพันโทนพดลปาลประเสริฐเป็นเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรติตั้งอยู่ในกองบัญชาการกองทัพบกโดยมีกรมยุทธการทหารบกเป็นหน่วยรับผิดชอบดูแลห้องแรกนะครับมีชื่อว่าห้องโหมรอนลานเราจะจัดแสดงเกี่ยวกับวิวัฒนาการทางการทหารของกองทัพบกตั้งแต่สมัยก่อนอาณาจักรสุโขทัยไล่เรื่อยมาจนถึงในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในอดีตนะครับกองทัพบกไทยเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสี่เหล่าจะเรียกว่าจตุรงคเสนาจะมีพลเท้าพลช้างพลม้าและพลรถโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพลเท้าเรามีหลักฐานที่พบที่เก่าแก่ที่สุดนะครับที่ผนังปราสาทนครวัดซึ่งมีการจำหลักนะครับเรื่องราวการสู้รบในกองทัพของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองในกองทัพของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือภาพตรงนี้ครับจะเป็นพลเท้าที่ถูกเกณฑ์มาจาก ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างจากแคว้นละโวซึ่งปัจจุบันก็คือมีศูนย์กลางอยู่จังหวัดลพบุรีได้เข้ามาร่วมกองทัพของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง ไปโจมตีอาณาจักรจามปา ภาพนี้เราจึงสันนิษฐานหรืออนุมานได้ว่าเป็นภาพพลเท้าที่เก่าแก่ที่สุดของกองทัพบกเพราะเนื่องจากว่ามีจารึกภาษาเขมรครับจารึกอยู่ข้างล่างว่าเสียมกุกก็เลยมีการสันนิษฐานหรืออนุมานได้ว่า คำว่าเสียมกุกนี้ก็คือน่าจะเป็นทหารที่มาจากแคว้นละโวซึ่งในปัจจุบันก็คือจังหวัดลพบุรีพลช้างเรามีหลักฐานปรากฏก็คือตุ๊กตุ๊กตาสังคโลกตัวนี้เนี่ยเป็นทหารพลช้างก็เพราะว่าลองสังเกตในมือนะตุ๊กตาตัวนี้ในมือนะก็จะถืออาวุธประเภทฟันแทงและอีกมือหนึ่งก็จะถือเครื่องป้องกันอาวุธแต่สิ่งที่จะแสดงถึงความเป็นพลช้างของทหารนายนี้ก็คือว่าข้างหลังจะมีเท้าช้างอยู่แต่เนื่องจากว่าประติมากรรม ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยชำรุดหักไปเห็นไม่สมบูรณ์ก็เลยเหลือแท่นกลมๆซึ่งเป็นท่อนกลมๆที่อยู่ข้างหลังตัวทหารตุ๊กตาตัวนี้ก็คือเท้าช้างก็เลยสันนิษฐานหรืออนุมานได้ว่าตุ๊กตาตัวนี้นะครับก็คือเป็นพลช้างในสมัยสุโขทัยสันนิษฐานหรืออนุมานได้ว่าน่าจะเป็นจตุรงคบาทที่รักษาเท้าช้างทั้งสี่เพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมามาทำอันตรายเท้าช้างของฝ่ายเราในอดีตจะมีการทำยุทธวิธีแบบยุทธหัตถีโดยยุทธวิธีแบบยุทธหัตถีเนี่ยก็มีปรากฏอยู่ในศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงได้กล่าวไว้ว่าเมื่อตอนที่พ่อขุนรามคำแหงเนี่ยมีพระชนมายุได้สิบเก้าพรรษาท่านได้ทำยุทธหัตถีกับขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดจนได้รับชัยชนะแล้วก็พ่อขุนศรีอินทราทิตก็เลยพระราชทานนามให้พ่อขุนรามคำแหงในขณะนั้นว่าพระรามคำแหง ในอดีตจตุรงคเสนาเวลาจะเดินทัพหรือว่าเดินเข้าสู่ที่รวมพลเนี่ยเราจะต้องใช้อุปกรณ์ลักษณะนี้อุปกรณ์เหล่านี้เรามีศัพท์เฉพาะเราเรียกว่าโพล่แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบในปัจจุบันก็คือเป็นเป้สนามลักษณะของโพล่หรือว่าเป้สนามเป็นลักษณะเครื่องจักสานซึ่งจะมีหลังคาในอดีตเวลาทหารเนี่ยถูกเรียกเกณฑ์เข้ามาประจำในกองทัพทหารนั้นจะต้องมีการจัดเตรียมยุทโธปกรณ์เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มแล้วก็อาหารนำมาสู่ที่รวมพลลักษณะของโพเป็นเครื่องจักสานตรงนี้นะครับจะเป็นหลังคาเอาไว้กันแดดกันฝนภายใต้หลังคานี้ก็จะมีตะกร้าหรือว่ากระชุหรือว่าแฟ้มอันเล็กๆอยู่ทั้งสองข้างเพื่อใช้บรรจุสิ่งของดำรงชีวิตประจำวันทหารจะแบกโพนี้เข้าไปสู่ที่รวมพลในเวลารบเราจะไม่ใช้ ในอดีตการรบของเหล่าจตุรงคเสนาทหารส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้อาวุธประเภทฟันแทงซึ่งก็มีดาบมีดเครื่องป้องกันอาวุธส่วนใหญ่เป็นการรบในระยะประชิดประจันบานหรือว่าตะลุมบอลกันต้องมีเครื่องป้องกันอาวุธนะครับเครื่องป้องกันอาวุธของไทยในสมัยโบราณนะครับมีทั้งโล่นะครับมีทั้งเขน นะครับแล้วก็มีทั้งดังการทำการรบในเหล่าจตุรงคเสนานะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องมีการกำหนดนะครับยุทธวิธีแล้วก็กลยุทธ์นะครับกลยุทธ์ในการรบในสมัยโบราณนี่นะครับเราจะมีตำรานะครับที่รวบรวมกลยุทธ์แล้วก็ยุทธวิธีในการรบเราเรียกว่าตำราพิชัยสงครามตำราพิชัยสงครามนะครับทำขึ้นนะครับแล้วก็รวบรวมขึ้นเป็นครั้งแรกในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองนะครับซึ่งเป็นกษัตริย์ในสมัยอยุธยาตอนต้นทางพิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรตินะครับได้มีการทำจำลองไว้นะครับ ในภาพนะครับในตัวพิชัยสงครามจะเห็นนะครับจะเป็นรูปที่เราเรียกว่าตัวครุฑพยุหะนะครับตัวรูปครุฑพยุหะนะครับก็คือจะเป็นการตั้งทัพนะครับ เป็นรูปตัวครุฑนะครับเราจะเห็นว่าในรายละเอียดในตัวครุฑพยุหะเนี่ยนะครับจะมีการบ่งบอกการวางอาวุธนะครับการวางช้างม้านะครับแล้วก็จำนวนทหารเนี่ย วางตามส่วนต่างๆของสันฐานของครุฑนะครับในจตุรงคเสนาเนี่ยอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วเนี่ยในอดีตนะครับก่อนที่จะมีอาวุธปืนเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยทหารเหล่าจตุรงคเสนาเนี่ยจะใช้อาวุธประเภทเครื่องฟันแทงนะครับพอถึงในสมัยสมเด็จพระชัยราชาธิราชเนี่ยนะครับเริ่มมีฝรั่งโปรตุเกสเนี่ยนะครับเข้ามาทำการค้าขายในกรุงศรีอยุธยาก็เริ่มมีการนำเอาชาวทหารอาสาชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาอยู่ในกองทัพทหารอาสาชาวต่างชาติเนี่ยก็ได้นำเอาอาวุธชนิดใหม่เข้ามาในกองทัพบกไทยนั่นก็คือปืนนะปืนนะครับเป็นวิทยเป็นวิทยาการทางอาวุธสมัยใหม่นะครับข้างล่างนี้นะครับเป็นปืนนะครับที่ทหารบกไทยนะครับใช้ในรุ่นแรกๆเลยนะครับเราเรียกว่าปืนคาบศิลานะครับปืนนี้นะครับจะใช้หลักการก็คือจะมีดินจะมีลูกกระสุนนะครับแล้วก็ดินส่งกระสุนดินส่งกระสุนนะครับเราจะบรรจุอยู่ในภาชนะสิ่งนี้ครับซึ่งมีลักษณะคล้ายเขาสัตว์เราเรียกว่าเขน่งนะครับจะเป็นดินส่งกระสุนจะเก็บไว้อยู่ในนี้หลักการทำงานนะครับของปืนคาบศิลาก็คือเราจะนำดินส่งกระสุนเนี่ยนะครับใส่เข้าไปทางปากลำกล้องปืนนะครับแล้วก็ตามด้วยลูกกระสุนนะครับแล้วก็เราจะลั่นไกตรงนี้ศิลาที่คาบอยู่นะครับก็จะไปสับนะครับกับจานสับเกิดประกายไฟนะครับให้ดันดินส่งกระสุนดันลูกกระสุนนะครับออกทางปากลำกล้องปืนลักษณะนี้นะครับเป็นปืนที่ ทบกองกองทัพบกไทยเนี่ยใช้เป็นรุ่นแรกๆแล้วก็เป็นปืนที่สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยนะครับใช้ยิงสุรกรรมมาข้ามแม่น้ำสะโตงก็คือใช้ปืนในลักษณะเดียวกันแบบนี้ นอกจากนะครับเราจะรับวิทยาการนะครับจาก ชาวตะวันตกนะครับด้วยการใช้ปืนแล้วนะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับก็คือเราได้รับวิทยาการนะครับการสร้างป้อมปราการจากตะวันตกด้วยการรบของเราเนี่ยนะครับจะใช้ตัวพระนครเนี่ยครับเป็นฐานรับศึกโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับตั้งอยู่ในชัยภูมิที่มีแม่น้ำเนี่ยนะครับล้อมรอบถึงสี่ด้านนะครับแล้วก็มีน้ำหลากเนี่ยนะครับเป็นเครื่องช่วยเมื่อใช้ตัวพระนครเป็นฐานรับศึกนะครับการทำให้ตัวพระนครเนี่ยมีความแข็งแรงเพื่อที่เพื่อที่จะรับศึกสิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องมีการสร้างป้อมปราการนะครับภาพนี้นะครับเป็นภาพนะครับการสร้างป้อมปราการนะครับของเมืองบางกอกนะครับโดยที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับได้จ้างนะครับว่าจ้างนะครับวิศวกรชาวฝรั่งเศสนะครับเข้ามาทำการสร้างป้อมปราการป้อมปราการในอดีตนะครับจะเป็นทรงกลมนะครับต่อมานะครับเมื่อป้อมปราการมีวิวัฒนาการนะครับ ก็ได้พัฒนาขึ้นมาเป็นป้อมรูปดาวแฉกป้อมนี้นะครับจะเป็นป้อมรูปดาวแฉกนะครับอยู่ที่เมืองบางกอกป้อมนะครับจะสร้างนะครับอยู่ตรงที่ลำน้ำนี่นะครับ สบกันนะครับหรือตรงจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญโดยเพื่อยิงสกัดนะครับไม่ให้เรือข้าศึกเนี่ยนะครับล่องนะครับไปยังตัวพระนครนอกจากจะมีการสร้างป้อมปราการนะครับเพื่อยิงสกัดเรือข้าศึกแล้วนะครับ ตามสองฝั่งนะครับของลำน้ำยังมีการขึงใส่โซ่นะครับขึงใส่โซ่เพื่อป้องกันเรือข้าศึกนะครับไม่ให้ขึ้นล่องไปยังตัวพระนครเช่นเดียวกัน ภาพนี้นะครับเป็นพระเป็นภาพที่แสดงถึงเกี่ยวกับพระราชอาณาเขตนะครับในสมัยกรุงธนบุรีนะครับ ในอดีตนะครับเวลาการทำการรบของทหารในสมัยโบราณนะครับอย่างในสมัยอยุธยาเนี่ยนะครับจะมีการประเมินสถานการณ์ก่อนนะครับโดยไปหาข่าวนะครับว่าข้าศึกเนี่ยจะดำเนินยุทธวิธีแบบใดนะครับถ้าข้าศึกนะครับมามากด้วยกำลังแล้วก็มีการเตรียมการมาเป็นอย่างดีนะครับผู้นำทางการทหารในอดีตนะครับ จะใช้ตัวพระนครนะครับเป็นฐานรับศึกนะครับแต่ถ้าหากเมื่อไรก็ตามนะครับ ข้าศึกเนี่ยนะครับมาทำสงครามแบบเฉียบพลันแล้วก็มีการตระเตรียมกำลังพลมาไม่มากนะครับผู้นำทางการทหารในอดีตนะครับก็จะนำทัพนะครับไปตั้งรับอยู่ที่ชายพระราชอาณาเขตภาพนี้นะครับเป็นภาพศึกที่สำคัญศึกหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าศึกอาแซบุนกี้นะครับเกิดขึ้นในสมัย กรุงธนบุรีนะครับเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด แต่เดิมนะครับผู้นำทางการทหาร ในสมัยอยุธยานะครับนิยมนะครับหรือมักจะใช้กรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นฐานรับศึกแต่ว่าหลังคราวสงครามเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ได้พิสูจน์แล้วว่าแม้กรุงศรีอยุธยานะครับจะพรั่งพร้อมไปด้วยปราการประดิษฐ์แล้วก็พรั่งพร้อมไปด้วยการปราการธรรมชาติก็ยัง ไม่สามารถที่จะต้านทานนะครับกองทัพของข้าศึกได้เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อมาถึงในสมัยของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีท่านเลยมีการปรับเปลี่ยนยุทธวิธีการรบใหม่นะครับจากเดิมที่ใช้ตัวพระนครเป็นฐานรับศึกท่านได้ปรับเปลี่ยนนะครับให้ไปตั้งรับนะครับข้าศึกอยู่ที่หัวเมืองสำคัญหรือเป็นหัวเมืองนะครับที่ตั้งอยู่บนเส้นทางการเดินทัพของข้าศึกที่เกิดศึกอาแซบุนกี้นั้นก็คือเมืองพิษณุโลกพระเจ้ามังละนะครับได้ส่งแม่ทัพที่ชื่อว่าอาแซบุนกี้นะครับมาตั้งล้อมเมืองพิษณุโลกเอาไว้ทางฝ่ายสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับก็ได้ส่งเจ้าพญาสุรสีห์กับเจ้าพญาจักรีนะครับขึ้นไปตั้งรับลังทัพพม่าไว้ที่เมืองพิษณุโลกเพื่อป้องกันไม่ให้ทัพพม่าเนี่ยนะครับฝ่าเมืองพิษณุโลกลงมายังกรุงธนบุรีซึ่งศึกครั้งนี้นะครับทางไทยเรานะครับก็สามารถปกป้องเมืองแล้วก็ป้องกันนะครับไม่ให้ทัพพม่าที่มีกำลังมากนะครับตีฝ่านะครับลงมายังกรุงธนบุรีได้ก็เลยจึงถือว่าศึกอาแซบุนกี้นี่นะครับเป็นศึกที่สำคัญศึกหนึ่งในสมัยกรุงธนบุรีภาพการศึกที่ผมได้กล่าวมานะครับตลอดระยะเวลาตั้งแต่ในสมัยสุโขทัยไล่เรื่อยมาจนถึงในสมัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีนะครับกรุงรัตนโกสินทร์นะครับก็จะมีภาพลักษณะแบบโต๊ะทรายแบบนี้นะครับภาพนี้นะครับเป็นภาพนะครับการทำการรบนะครับของทหารไทยในอดีตฝ่ายสีแดงนะครับก็คือฝ่ายเราส่วนฝ่ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นการตั้งค่ายป้อมปราการนะครับค่าย ตั้งค่ายของข้าศึกนะครับซึ่งก็จะมีการตั้งตามหลักพิชัยสงครามนะครับก็คือมีค่ายคูประตูหอรบมีช่องสอดปืนใหญ่มีช่องสอดปืนเล็กและหน้าค่ายตรงมูลดินหน้าค่ายเพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายเรานะครับปีนปล้นค่ายของข้าศึกก็ได้มีการเอาไม้นี่นะครับมาสะนะครับให้มันเป็นหนามแหลมนะครับเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้ฝ่ายเราเนี่ยปีนปล้นค่ายข้าศึกได้นะครับในอดีตนะครับ ตรงคูหน้าค่ายเนี่ยนะครับนอกจากจะขุดไว้นะครับเพื่อเป็นอุปสรรคนะครับ ให้ยากต่อการเข้าตีแล้วนะครับในอดีตนะครับเขายังมีการปล่อยจระเข้นะครับแล้วก็งูเนี่ยลงไปในคูน้ำด้วยนะครับ แล้วลองสังเกตนะครับทางเข้าค่ายเนี่ยนะครับประตูทางเข้าค่ายเนี่ยจะมีการทำทางยักเยื้องไม่ตรงกับช่องประตูก็เนื่องจากเกรงกันว่าถ้าทำทางตรงกับช่องประตูเนี่ยจะสามารถวางปืนใหญ่ยิงกรอกช่องประตูได้เพราะฉะนั้นเวลาเราทำการรบนะครับและตั้งค่ายก็เลยมีการทำทางยักเยื้องทางเข้าค่ายเนี่ยไม่ให้ตรงกับช่องประตูการรบแบบนี้นะครับเป็นการรบของกองทัพบกไทยในอดีตในสมัยโบราณนะครับเวลาเนี่ยยาวนานมากนะครับเป็นเวลาเกือบหกร้อยกว่าปีการที่เราใช้รบแบบนี้ได้เนี่ยนะครับเพราะเนื่องจากเราเนี่ยทำสงครามกับอาณาจักรข้างเคียงนะครับซึ่งอาณาจักรข้างเคียงนี่นะครับก็มียุทธวิธีแล้วก็ตำรับตำราพิชัยสงครามเนี่ยในลักษณะแบบเดียวกันคือไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้เปรียบเสียเปรียบจนเกินไปแต่ต่อมานะครับเมื่อ ใกล้ถึงในสมัยในหลวงรัชกาลที่ห้าแล้วนี่นะครับการรบแบบโบราณแบบนี้นี่นะครับไม่สามารถปกป้องอธิปไตยของชาติได้ผู้ที่มาลุกรานประเทศของเรานี่นะครับเกิดการเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่การรบแบบนี้นะครับจึงไม่เหมาะนะครับต่อการรบกับตะวันตกในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีการปฏิรูปทางการทหารแบบขนาดใหญ่ปรับปรุงกองทัพนะครับให้มีประสิทธิภาพเพื่อรับมือกับลัทธิล่าอาณานิคมนะครับที่กำลังคืบคลานเข้ามาสู่ประเทศสยามครับ